โอ้โห เสียงดังมาก น้ำตาจะไหล โอเค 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 ชาวสคนน่ารักมากเลยครับ จ้าจ้าจ้า ระวังเหยียบเท้าเพื่อนนะลูก วันนี้อะไรนะ จับก่อน จับมือนะ จับดีๆ อย่าโดนอย่างอื่น โอเค พร้อมจะสนุกกันต่อหรือยัง วันนี้มีอีกเพลงหนึ่งมาฝากนะครับ เป็นซิงเกิลล่าสุด เพลงอะไรนะ ก่อนอื่นเรามาซ้อมกันก่อนรอบหนึ่งโอเคไหม ช่วยกันร้องแล้วเดี๋ยวผมเต้นให้ดูรอบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ความโสดประ ดังๆ โสดเป็นบางเวลา ถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลา เส้นเดินเจอตัวแม่เต็มๆ มา สุดยอด ขอกินน้ำแป๊บหนึ่ง ขอกินน้ำแป๊บหนึ่ง อยากให้ทุกคนช่วยกรี๊ดตอนกินน้ำ ทำเหมือนพี่ดังมากๆ โอ้โห นี่ถ้าวันนี้ไม่ได้มาร้องเพลงคิดว่าโดนกรี๊ดไล่นะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อดีกว่า สัญญาก่อนว่าจะต้องช่วยกันร้องช่วยกันเต้น โอเคไหมครับ ไปเลยครับ โสด